โอเค ทุกคนคะวันนี้เรามารับพัสดุนะคะ รายการตุ้มโฮมถามมาในแชทว่าได้รับเสื้อหรือยังรีวิวให้หน่อยเราก็งงว่าเสื้ออะไรเราก็นึกว่าเสื้อรอบที่แล้ว ที่เขาส่งมาให้เป็นเสื้อผู้ใหญ่2ตัว ทีนี้เขาส่งมาอีกแล้วนะคะ แต่ไม่รู้ว่าคืออะไร เดี๋ยวเรารอดู
ที่เขาไม่ได้แจ้ง
พี่เขาไม่ได้แจ้งนะคะ
ว่าเป็นยังไง
เดี๋ยวเรามารอดูนะว่าข้างในคืออะไร
อะไร
หรือจะเป็นเสื้อเด็กหรือเปล่า เพราะว่าคราวที่แล้ว เราไม่ได้เสื้อเด็กไงคะ
ทหาร
นี่ผมเอลซ่าด้วย
ชม
วันนี้หนูเป็นผมเอลซ่าสวยงามมากเลยจ้า แต่หัวหนูหยองไปหน่อยนะคะ
นี่ไง
ค่ะ
ดูเล็บผม
โอ้โห สุดยอดพี่โต้ไปดูก่อน
เฮ้ยดูแล้ว
โอ้ยหลุดแล้วเดี๋ยวมัดให้ใหม่ค่ะ ไปดูก่อนไป
ไอ้ยะ ว้าวเสื้อตุ่มพอ
เออเสื้อเด็กจริงด้ว
ของเด็กค่ะแม่
ย
ไซส์ M
ใส่เด็กใส่เด็ก
ไอ้เจ้าไซเอลไอ้เจ้า
เดี๋ยวไซส์ L
แล้วของเดิมเราต้องส่งคืนพี่เขาไหมอ่ะ เดี๋ยวแม่ถามเขาในแชทดู
อ่ะ
แต่เราใส่กันแล้วนะ หรือพี่เขาเห็นว่าเราเป็นแบบว่าครอบครัวเรามี4คน
แม่
ไปส่งให้
ฝากไง
เดี๋ยวละเย้
มาไป
พี่โต้โชว์ก่อนลูก
โอเค
ไม่เรื่อง
แกะดูเลยค่ะ อันนี้เสื้อตุ้มโฮมนะคะ ไหนขอดูอ่ะโชว์พี่เขาหน่อยค่ะ พี่โต้โชว์พี่เขาหน่อยค่ะ
พี่หยอดลูกพี่หยอด
ว้าว เย้ใส่ได้
มันใหญ่กว่าเดิม
ใส่ตัวใหญ่ไม่เป็นไรใหญ่นิดหน่อยอันเนี้ย
ตัวใหญ่ไหม ใส่ดู
ใส่เลยใส่เลยพี่โต้ใส่เลย
น้องเปียโนมา
เพราะว่าก็เราพี่เขากะไซส์เอาไงลูก
มันไม่มีของเด็ก
ไม่มีเสื้อเด็ก
ใหญ่จังเลย
หันหน้ามา เออเอาใส่ทับในทับในรอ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  พับแขนเสื้อก็ได้นะพ่อ
ถ่ายรูปรีวิวให้พี่
อ่ะฮะ
แขน
<laughs>
หันจะเอ๋
โอเคเอาแขนออกมาเอาแขนออกมา
ไปยืน
โอ้เป็นแสกเป็นแสกเป็นเดทเลยชุดเป็นโนดึงลงดีๆสิลูกเป็นชุดกระโปรงค่ะหนูของหนูเป็นชุดกระโปรงค่ะโอเคหันหน้ามาหันหน้ามาค่ะมาเดี๋ยวแม่ทำให้ของน้องเป็นโนสวยแน่นอน
พอดีเลยครับ
โอเคอ่ะขอบคุณพี่ๆค่ะ และทางรายการตุ้มโฮมด้วยนะคะ ที่ส่งเสื้อสวยๆมาให้พี่อันโต้กับน้องเป็นโน
ครับทำไงครับ
อันนี้หอมแล้ว
ได้ใส่เสื้อเที่ยวสงกรานต์
กินมัน
อ้าวเด็กๆขอบคุณ
หอม
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ขอบคุณครับ บุยบุย
พี่โตทับ